Microsoft ได้มีอีเวนต์เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ ทั้ง Windows สิบเอ็ด Copilot แล้วรวมถึง Microsoft Surface รุ่นใหม่ด้วยแน่นอนอยู่ตรงหน้าผมแล้วครับกับ Surface Laptop Go สาม ครับ Sizing Compact พกพาสะดวกมาพร้อมกับประสิทธิภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม สำหรับ Microsoft Surface Laptop Go สาม เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วใน Form Factor ที่ได้ความพรีเมียมด้วยจากวัสดุอลูมิเนียมอลลอย แล้วก็ Sizing หน้าจอที่กระทัดรัดครับ ไม่ใหญ่เกินไป ไม่เล็กเกินไป คราวนี้ประสิทธิภาพดีขึ้นกว่าก่อนหน้าถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วย เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตข้อมูลรีวิวกันกับ Surface Laptop Go สาม ครับ สวัสดีครับ พบกับกอล์ฟครับผม วันนี้ Surface Laptop Go สาม อยู่ตรงหน้าผมแล้ว ต้องบอกว่าเป็น Form Factor Surface Series Laptop ที่มีความสวยงาม เป็นรุ่น Surface จาก Laptop ห้า ที่ย่อส่วนลงมาให้เล็กลง แต่ยังคงประสิทธิภาพ คงความพรีเมียม แล้วก็คุณสมบัติของ Windows สิบเอ็ด ไว้ครบถ้วนครับ อันดับแรกเลยเรามาดูดีไซน์กันก่อน ด้านหน้าผมตรงนี้จะเห็นว่าเวลาวัสดุอลูมิเนียมอลลอยที่ใช้สีเงินพลาตินัม แล้วการขึ้นรูปแบบ Unibody ชิ้นเดียวเนี่ย มันคือความสวยงาม มันคือความพรีเมียมของ Microsoft Surface Series Laptop เลยครับ ซึ่ง Surface Laptop Go สาม ก็ให้คุณสมบัติเหล่านี้มาครบถ้วนเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะวัสดุอลูมิเนียมอลลอยบริเวณแผงด้านบนตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันมีความสวยงามเวลามันสะท้อนกับแสง น้ำหนักกำลังดีเลยครับ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลกรัม แล้วที่สำคัญคือ เนื่องด้วยด้านล่างเนี่ยวัสดุจะเป็นเรซินขึ้นรูปเนี่ยทำให้การจับการพกพาค่อนข้างที่จะสะดวกกระชับมือมากๆ เหมาะมากในการที่จะถือแล้วก็พกพาไปสถานที่ต่างๆ นั่งทำงานร้านกาแฟได้เป็นอย่างดีเลย ทั้งผิวสัมผัสด้านบน แล้วก็ผิวสัมผัสเรซินที่จะมีความหนืดด้านล่าง แล้วก็ดูความบางความสวยของตัวเครื่องครับ ด้านโดยรอบของตัวเครื่องเนี่ยเราเห็นเลยว่าการขึ้นรูปชิ้นเดียวเนี่ยมันทำให้เราเห็นถึงความสวยงามของ Surface Laptop Go สาม เครื่องนี้เลย ซึ่งด้านซ้ายมือตรงนี้เนี่ยเราก็จะคงไว้ซึ่งความครบถ้วนของพอร์ต ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี สาม ยู เอส บี เอ นั่นเองครับ ในการเสียบเช่น Flash Drive หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์เสริมมาตรฐานทั่วไป ยู เอส บี ซี สามจุดสอง ครับ ไม่ว่าจะเป็นการต่อออก External Monitor เอง การลงถ่ายข้อมูลด้วย ยู เอส บี ซี Flash Drive หรือว่าจะเป็นการต่อพ่วงกับตัว พี ดี Charger ต่างๆ ซึ่งรองรับการชาร์จเร็วด้วยนั่นเอง และสุดท้ายคือแจ็คหูฟัง สามจุดห้า นั่นเองครับ ก็ให้พอร์ตที่ครบถ้วน สำหรับทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็น Surface Connect ที่เป็นพอร์ตในการชาร์จเร็วเป็นพอร์ตแม่เหล็กของ Microsoft เอง ซึ่งในกล่องเนี่ยก็จะให้มาเป็นอะแดปเตอร์ สามสิบเก้า วัตต์รองรับการชาร์จเร็วเช่นเดียวกันด้วยครับ นอกนั้นเนี่ยด้านข้างนอกเนี่ยก็จะเรียบเรียบ plain ๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษก็จะคงดีไซน์ความเป็น Series Laptop ไว้ที่เน้นความเรียบหรูดูดี แล้วก็น้ำหนักที่พกพาสะดวกด้วยไม่รู้สึกเมื่อยแขนเวลายกเลย ก่อนที่เราจะไปดูด้านในกันนะครับ ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยวัสดุอลูมิเนียมอลลอยและรุ่นที่จำหน่ายในเมืองไทยเนี่ยจะมีเฉพาะสีเงินแพลตตินัมเท่านั้นที่นำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยนะครับสำหรับการเปิดเข้าเครื่องเนี่ยแน่นอนซีรีส์ของ Surface Laptop ขึ้นชื่ออยู่แล้วในการใช้มือเดียวหรือนิ้วเดียวนะครับในการยก ฝาเปิดขึ้นมาได้อย่างง่ายดายเลยเดี๋ยวดูอีกรอบนึงครับเอียงข้างนิดนึงปิดลงไปก่อนปึ๊บ ผมสามารถใช้นิ้วเดียวเนี่ยยกขึ้นมาได้อย่างง่ายๆเลยปึ๊บแบบนี้เป็นต้น เพราะว่าการออกแบบของตัวเครื่อง Surface Laptop Go สาม ตรงนี้เนี่ยมันมีความสมมาตรมากๆระหว่างตัวหน้าจอด้านบนแล้วก็ฐานด้านล่างทำให้มันมีความ balance สมมาตรเป็นอย่างดีทำให้เราสามารถที่จะใช้งาน Surface Laptop Go สาม เนี่ยด้วยนิ้วเดียวในการเปิดฝาขึ้นมาได้อย่างสมมาตรเลยนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยมันบางมากครับ เพียงแค่ สิบห้าจุดเจ็ด มิลลิเมตรเท่านั้น น้ำหนักเพียงแค่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม กิโลกรัม ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่กำลังพอดีเลยบนอัตราส่วนหน้าจอ สิบสองจุดสี่ นิ้ว Pixel Sense นะครับ ต้องบอกว่าเป็นหน้าจอที่ให้การแสดงผลที่ชัดเจนคมชัดมากๆเลย บนหน้าจอสัมผัสของ Microsoft Surface ซึ่ง Microsoft Surface ทุกรุ่นเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วบนหน้าจอที่รองรับการสัมผัสได้เป็นอย่างดีเลย สำหรับการเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ จะเห็นว่าพอเราเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วเนี่ย Surface Laptop Go สาม จะใช้วิธีการลงชื่อเข้าใช้ด้วยการสแกนลายนิ้วมือผ่าน Windows Hello นั่นเอง พอเปิดขึ้นมามันจะมีไฟสีฟ้าไฟสีขาวขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็สามารถใช้นิ้วแปะลงไป แล้วก็สามารถล็อกอินเข้าใช้งานเครื่องได้อย่างรวดเร็วโดยที่ไม่ต้องจดจำรหัสผ่านเลยครับ เพียงแค่ใช้สแกนลายนิ้วมือเอานิ้ววางลงไปปุ๊บ ก็สามารถที่จะสแกนลายนิ้วมือเข้าเครื่องมาได้ทันทีเลย เมื่อเข้ามาแล้วก็จะพบกับ Windows สิบเอ็ด อัปเดตล่าสุดครับ ยี่สิบสอง เอช สอง เองนั่นเองตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น Windows Update ที่ได้คุณสมบัติใหม่อย่างของ Windows Copilot ด้วย แล้วก็คุณสมบัติใหม่เพิ่มเติมด้าน เอ ไอ อีกมากมายเลย อัตราส่วนหน้าจอแบบ สามต่อสอง ตรงนี้เนี่ยสังเกตว่าขอบจอของ Surface Laptop Go สาม โค้งมนด้วย แล้วก็ใช้อัตราส่วนหน้าจอแบบ สามต่อสอง ทำให้การแสดงผลข้อมูลต่างๆ เว็บเบราว์เซอร์ Microsoft สามหกห้า ไม่ว่าจะเป็น Word Excel PowerPoint ก็ตาม หรือจะเป็นโปรแกรมเฉพาะทางการท่องเว็บต่างๆ แสดงผลได้มากกว่าอัตราส่วนหน้าจอแบบ สิบหกต่อเก้า ครับ เรามาพูดถึงกันมาพูดคุยกันถึงคุณสมบัติของตัว Surface Laptop Go สาม ในด้านประสิทธิภาพนิดนึงสำหรับ Surface Laptop Go สาม เนี่ยผมย้ำเลยว่าประสิทธิภาพดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้าจาก Surface Laptop Go สอง ถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิ่งแรกเลยที่เป็นตัวชี้วัดก็คือเรื่องของ ซี พี ยู Intel เราใช้ ซี พี ยู Intel Generation ที่ สิบสอง ครับ Intel Core ไอ ห้า หนึ่งสองสามห้า ยู ตัวเครื่องเล็กๆแบบนี้เนี่ยแต่ว่าอัดแน่นด้วยประสิทธิภาพของ Intel Core ไอ ห้า Generation ที่ สิบสอง ในขณะเดียวกันเนี่ยเรามีตัวเลือก RAM ที่เยอะขึ้นด้วยทั้ง RAM แปด ที่มีก่อนหน้านี้เราเพิ่ม RAM สิบหก ด้วยเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับผมและอีกสิ่งหนึ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาเลยคือเรื่องของการใช้งานการประชุมออนไลน์ต่างๆเนี่ยไมโครโฟนคู่แบบสตูดิโอที่ดีอยู่แล้วเนี่ยรอบนี้เพิ่มตัว Voice Clarity เพิ่มเข้ามาด้วยทำให้การประชุมออนไลน์เสียงที่ได้นั้นเนี่ย ทางคู่สายปลายสายต่างๆเนี่ยเวลาได้ยินการตัดเสียงรบกวนเสียงจะได้ความคมชัด แล้วก็ต้องบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องต่อไมโครโฟนแยกไปอย่างใดสำหรับการใช้งานในรูปแบบของการประชุมออนไลน์ผ่านตัวไมโครโฟนคู่แบบสตูดิโอแล้วก็กล้องเว็บแคมหน้า เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ที่มีตัวช่วยในการแสดงผลในสภาวะแสงน้อยเนี่ยทำให้หน้าเราสว่างขึ้นดูสวยงามขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน ในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของการใช้งาน ต่างๆเนี่ยบน Touchpad ขนาดใหญ่บวกกับ Full Size Keyboard Screen ภาษาไทยตรงนี้เนี่ยก็ทำให้การควบคุม Windows สิบเอ็ด เนี่ยกับการเปิดแอปพลิเคชันการใช้งานต่างๆเนี่ยทำได้อย่างลื่นไหลด้วย อีกจุดหนึ่งคือเรื่องของการใช้งานหน้าจอ Touch ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดเว็บเบราว์เซอร์การแสดงผลข้อมูลต่างๆ ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ Surface Laptop Go สาม เนี่ยมันยืดหยุ่นมากในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการเรียนหนังสือต่างๆ หรือจะเป็นการทำงานหรือจะ Entertainment ก็ครบจบในเครื่องเดียวด้วยประสิทธิภาพของ ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า Generation ที่ สิบสอง นั่นเองครับ ซึ่งบอกว่า Touchpad ตรงนี้จะไม่ใช่กระจกนะครับ จะเป็นฟิล์มไมล่าเคลือบผิวสัมผัสก็จะลื่นๆ แล้วก็ทำให้เราควบคุมได้อย่างแม่นยำ แล้วก็ทำให้น้ำหนักมันไม่เยอะด้วยนะครับ บวกกับ Full Size Keyboard ตรงนี้ แต่นิดนึงครับ Full Size Keyboard ตรงนี้เนี่ยสำหรับ Surface Laptop Go สาม จะไม่รองรับไฟ backlit ตรงนี้อาจน่าเสียดายนิดนึงตรงนี้นะครับ ซึ่งอย่างผมเองเนี่ยเวลาใช้งานกลางคืนเนี่ย ถ้าเราจะเปิดแสงคีย์บอร์ดเพื่อที่จะมองหาว่าปุ่มไหนเป็นปุ่มไหนบ้างเนี่ยตรงนี้จะไม่มีไฟ backlit อันนี้เป็นสิ่งแรกนะครับ อีกสิ่งหนึ่งคือ Surface Laptop Go สาม เนี่ย แม้ว่าจะรองรับหน้าจอ Touch Pixel Sense ก็ตาม แต่จะไม่รองรับ Surface Pen หรือ Surface Slim Pen เท่ากับว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นเดียวที่ไม่สามารถใช้งาน Surface Pen หรือ Slim Pen ในการจดหรือการเขียนบนหน้าจอได้นะครับ เท่ากับว่าเราอาจจะใช้นิ้ว Touch แล้วก็ ใช้งานนิ้วในการเซ็นแทน แต่ปากกาตรงเนี้ยสังเกตเลยว่าไม่รองรับนะครับ ถ้าเป็นปากกาเนี่ยก็แน่นอนจะต้องเป็นรุ่นอื่น Surface รุ่นอื่นๆที่เหลือก็จะรองรับการใช้งาน Surface Pen และก็ Surface Slim Pen แน่นอน อัตราส่วนหน้าจอ สิบสองจุดสี่ นิ้วครับกำลังพอดีไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปอัตราส่วนหน้าจอหน้าจอแบบ สามต่อสอง เหมาะมากในการแสดงผลเอกสารต่างๆ หรือเป็นการท่องเว็บอย่างที่บอกไปว่าเราสามารถที่จะชินกับการใช้งานหน้าจอ Touch ในการซูมดูเอกสารต่างๆ ท่องเว็บเบราว์เซอร์ได้อย่างลื่นไหลบนอัตราส่วนหน้าจอแบบนี้ครับ ก็จะแสดงผลแถบข้อมูลได้เยอะขึ้น แล้วก็รวมถึง ความคมชัดของหน้าจอที่กำลังพอดี ติดนิดนึงนะครับ ต้องบอกว่า resolution เนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อย ถ้ารุ่นถัดไปเนี่ยได้ resolution ที่เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็จะดีมากๆเลย แต่อันนี้ resolution หน้าจอยังน้อยไปนะครับ แต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยมันทำให้ไอคอนทำให้เมนูต่างๆเนี่ยมันดูใหญ่ขึ้นด้วย ก็อาจจะทำให้อันนี้อาจจะเป็นข้อดีสำหรับคนที่ต้องการความใหญ่ของไอคอนโดยที่เราไม่ต้องไปสเกลต่างๆขึ้นมาเลยนะครับ Full size keyboard screen ภาษาไทยเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ย้ำไปเมื่อสักครู่นี้ครับ ไม่มีตัวไฟ backlit แล้วก็ touchpad ตรงนี้จะเป็นฟิล์มไมว่านั่นเองนะครับ แล้วก็ผิวสัมผัสตรงนี้เนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยให้ความพรีเมียมให้ความสวยงามเป็นอย่างมากเลยนะครับ และสิ่งสุดท้ายครับสำหรับ Surface Laptop Go สาม คืออย่างที่บอกไปว่ารอบนี้เนี่ย ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า Gen สิบสอง เอง เรามี RAM ทั้ง RAM แปด แล้วก็ RAM สิบหก ทำให้ประสิทธิภาพในการใช้งานเนี่ยมันดีขึ้นโดยเฉพาะ RAM สิบหก เอง จับคู่กับตัว Windows สิบเอ็ด Home ที่มาพร้อมเครื่องเลย อย่าลืมมองหา Microsoft สามหกห้า กันด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน แล้วก็คุณสมบัติ เอ ไอ อย่างเช่นใน Clipchamp นั่นเองที่จะเพิ่มเติมเข้ามาทำให้เราสามารถตัดต่อวิดีโออย่างง่ายๆได้อย่างลื่นไหลเลย และสิ่งสุดท้ายอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ Entertainment นั่นเองสำหรับ Windows สิบเอ็ด ครับ Microsoft Store เองก็จะ built in มาเลยทำให้เราสามารถติดตั้งแอปพลิเคชัน ในการใช้งาน Entertainment ไม่ว่าจะเป็น Netflix หรือว่าจะเป็น Disney Plus Spotify Premium ต่างๆ ควบคู่กับตัวลำโพงที่ให้เสียงค่อนข้างดีเลยกับ Dolby Audio Premium บนลำโพง Omnisonic Speaker ครับที่ให้เสียง Surround รอบทิศทางเป็นอย่างดีเลย ก็ตอบโจทย์ทั้งการเรียนหนังสือการทำงาน และก็ Entertainment ด้วยไม่ว่าจะเป็นการ pause หรือ play เวลาเราดู streaming Netflix Spotify Premium เวลาฟังเพลงต่างๆ ก็สามารถ control ผ่านหน้าจอ Touch ตรงนี้ได้เป็นอย่างดี บวกกับการที่ให้พอร์ตมาครบถ้วนไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี A ยู เอส บี C แล้วก็ช่องหูฟังตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อ printer เอง flash drive ต่างๆ ตัวอุปกรณ์เสริมใดๆก็ตาม แน่นอนว่ามันรองรับครบถ้วนอยู่แล้ว หรือจะเป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับสาย Entertainment เอง ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อแบบ wireless ต่างๆ หรือจะเป็น Xbox Wireless Controller ที่รองรับ Swift Pair ในการเชื่อมต่อแบบไร้สายด้วย สำหรับอุปกรณ์เสริมตรงนี้นะครับ ที่มาในกล่องเนี่ยตัว Surface Connect Port ที่ให้มาจะเป็นอะแดปเตอร์ สามสิบเก้า วัตต์ ซึ่งรองรับการชาร์จเร็วด้วย สมมุติว่าแบตเตอรี่หมดเกลี้ยงเลยเนี่ย เราสามารถชาร์จจาก ศูนย์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาแค่ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นเองครับ นี่ก็เป็นภาพรวมของ Surface Laptop Go สาม Preview สั้นๆ ง่ายๆครับ กับรุ่นใหม่ของเราที่เน้นเรื่องของการพกพาที่สะดวกด้วยน้ำหนักเพียงแค่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม กิโลกรัม สังเกตว่าถือมือเดียวเนี่ยสบายมากๆเลย แล้วก็ได้ความพรีเมียม รุ่นเมืองไทยย้ำอีกครั้งนึงว่าจำหน่ายเฉพาะสีเงินแพลตตินัมเท่านั้นนะครับ สีอื่นเดี๋ยวติดตามกันให้ดีว่าในอนาคตจะมีมาเพิ่มเติมหรือเปล่า รอบนี้จะเป็นสีเงินแพลตตินัมบนประสิทธิภาพที่ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้าถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กับ Surface Laptop Go สาม พร้อมกับตัว RAM ที่มีให้เลือกทั้ง RAM แปด และก็ RAM สิบหก ในตัว เอส เอส ดี ที่เป็น เอ็น วี เอ็ม อี ด้วยขนาด สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเอง แล้วก็แบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวัน ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับสำหรับซีรีส์ของแล็ปท็อปที่ได้การใช้งาน Full Size Keyboard ที่พิมพ์ได้เป็นอย่างดีเลย แล้วก็หน้าจอที่ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปเหมาะมากกับการพกพาไปทำงานข้างนอกการเรียนหนังสือการทำงาน Entertainment ครบจบในเครื่องเดียวกับ Surface Laptop Go สาม ขอบคุณที่ติดตามชม วิดีโอของเราด้วยครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ฝากไปด้วยกับ Surface Laptop Go สาม ก็ไปแล้วครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ